นี่นี่นี่ไงนี่ไง
โอ้แม่ตา
โอ้เขาคิดถึง
โอ้น้องเอ้ยคิดถึงใจ
ยังไม่นอน
ฮะ
จ๋าลูก
ยังไม่นอน
อ๋อตา
โอ้โอ้โอ้
ไอ้ป๋องเปล่า
ยิ้มยิ้มยิ้มระวังดิฉันด้วย
เดี๋ยวดูนะ
บายบายแม่ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะลูกนะ
เนี่ยไม่ให้ไปไม่ให้ไป พอรู้ว่าเมียจะไปไม่ให้ไปอ่ะเอามาใหม่มาใหม่ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
อาตาอ้วน
โอ้ผมรู้ว่าพอรู้จะไปก็จะไม่
เขา
จะไม่
เล่นโอ้ตาตาแม่ล้อเล่นล้อเล่นอ๋อไม่
ป้าแม่หนูอยู่นู่น นี่เมียลุงกอหญ้าลูก
ไม่ไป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 
โอ้
เอาไปก่อนดีกว่าไปก่อนละไปแล้วนะแม่ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ลองเลยลองลอง
ไปแล้วนะคะแม่ไปนะบ๊ายบาย
ลองลองลองไม่เล่นไม่เล่นแล้วไม่เล่น
โอ้
ฝาก
ตาอ้วน
ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องกอหญ้าแม่เกตีด้วยนะตอนนี้รู้สึกว่ากอหญ้าเขาจะจำผิดว่าเมียผมคือแม่เขาไปแล้ว เมื่อคืนเมื่อคืนเป็นไงเกตีเมื่อคืนเป็นไงน้อง
ร้องไห้แบบไม่หลับจนล้อแม่ฟ้ากลับมา
แล้วหลับไหม
หลับ
เที่ยงคืนนะ
ปุ๊บมาหาเสร็จแล้วก็ ประมาณสักพักนอนแล้ว
ไม่เดี๋ยวหนูมีวิดีโอคอลเปิดกล้องให้เกตีวันที่ไปต่างจังหวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกเจ้า
ตอนนี้เมื่อเมื่อคืนเกตีว่าสรุปสรุปกอหญ้ามาลูกใครกันเนี่ย นี่
ตื่นเช้ามาถ้าถ้าแม่ฟ้าไม่มาก็ไม่หลับ
แต่
แล้วก็หลับ
แต่ตอนนี้ผม นี่นี่เนี่ยฝากทุกคนฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับโอ้โห นี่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  นี่นี่เขาเขาเขาจับมือแน่นเลยเขาไม่ให้ไป พอบอกว่าจะไปปั๊บขอร้องทันทีอะไม่เอาแล้วไม่ไม่แกล้งแล้วพอแล้วทุกคนแค่นี้แหละ
น้องก็จะใช้วิสัยนี้แพทย์ในการดมยาสลบแล้วก็มอง
ให้กำลังใจหน่อยนะคะทุกคน
คุณแม่ขอขอกำลังใจให้น้องหน่อย
ปกติของหมอปลาไม่เคยถึงสองพันหนึ่ง
เฮ้ย เคยสี่พันจ้ะ เคยสี่จ้ะเคยสี่จ้ะ ตอนตอนตอนเขาไลฟ์บ่อยๆถึงจ้ะ
โอ๊ยตาย โอ๊ยตายแล้วสวัสดีครับ
ใหญ่ใหม่ใหม่
ทำไมน้องไม่ทำอะไรนะ นอนนะลูกทีเนี้ยเรามาลุ้นให้น้องอะมองเห็นอยากให้น้องมองเห็นแล้วก็คืออยากให้เดินได้
ถ้าเดินได้
คือ
ไม่อยาก
ไปตามไปตามแม่ฟ้าตลอด
ไม่แล้วถามว่า อนาคตอ่ะก็ให้เรียนที่นี่แหละ เรียนที่บ้านผมนี่แหละ
เป็นไงเกตี
ไม่ต้องไปเรียนไกล
แต่เกตีจะไปทำงานที่ไหนก็ไปได้นะอย่างเงี้ย
หลายคนที่มาคือเหมือนกันเลยว่า วันข้างหน้าที่น้องโตไม่อยาก
แต่เกตีอยากจะมีผัวใหม่มีลูกใหม่ก็เชิญเกตี จริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่น
น้อยใจแล้วทุกคน
แต่ไม่ต้องกลัวกอหญ้า
กอหญ้าอยู่นี่
เราเลี้ยงได้
ไป
และเราจะเลี้ยงให้เขาเป็นคนดี เท่าที่ผม
เอาอุ้มตุ้มของแม่เลยกันกันกัน ตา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 เอ๊ะ อ้วงตุ้งของแม่เนี่ย อ้วงตุ้งตาเลยแปรงฟังแล้วด้วย อ้วงตุ้งเต็มที่นอนเลยดูสิอ้วงตุ้งใส่สายกันลูก เปีเก่งมากนะดูแลลูกสะอาดมากอะ
เขาจะมีขั้นตอนในการทำหมดแหละหมอเพราะลูกเราอยู่ด้านแบบนี้ มันต้องศึกษาหมดก็เหมือนคนเอ่อมีลูก
อ้วงตวงของ อ้วงตวงของแม่
คนแรก เขาจะให้ไปฟังว่าเวลาเลี้ยงลูกยังไงอะไรยังไง
เป็นก้อน ปังอาตาตา
เขาสอนระเบียบหมด บอกอยากได้ก่อน
อ่ามาแล้ว
ใส่สายน้อยกว่านะเพราะนี้เพิ่งจะไปซื้อมา
นิดนึงลูกนิดนึงนิดนึง
เพิ่งไปซื้อมา
นิดนึงนิดนึงนิดนึงไม่เป็นไรไม่ คือมาคนเดียวไม่ได้แน่เลยอ้วงต้วงต้องประกบสี่คนน่ะพี่ดูเดี๋ยวผู้พิทักษ์เธอ
อากางร่มด้วยนะคะ แดดร้อนแล้วค่ะ
ค่ะผู้พิทักษ์มาเลยจ้า
กลางร่มเลยค่ะโอ้ยเดี๋ยวฝนมา
อุ้ยตายแล้วเปิดด้วยฝนมา
ผวาผวาเจ๊ค่อย
ต้องไปผ่าตัดอีกหลายรอบนี่รอบที่หกยังไม่ยังไม่ได้ผ่าเป็นเดือนหน้าเพราะว่าร่างกายไม่พร้อมจริงๆค่ะ วันนี้ก็อย่างที่เห็นเลยเพลียทั้งวันนี่เช็ดตัวไปสามสี่รอบแล้วค่ะ น้องตัวร้อน แล้วก็แม่แม่ลุกไม่ขึ้นเลย
ตัวร้อน
ตัวร้อนลุกไม่ขึ้นเลยแต่ว่านมน้องต้องให้แต่บางคนบอกว่าให้น้องกินนมทีละหลอดจะพอเหรอคุณแม่ให้ทุกครึ่งชั่วโมงนะคะคุณแม่น้องให้ทุกครึ่งชั่วโมงแล้วก็สอนวิธีการชงแล้วก็เนี่ยวันนี้ต้องอยู่เนี่ยต้องอยู่เดี๋ยวนี้ต้องซับไปข้างหลังต้องอะไรกันตลอด วันนี้เช็ดตัวน้องอะ่ะจนเมื่อกี้น่ะได้อาบล้างไข้อ่ะแต่เช็ดอ่ะสามรอบแล้ว วันนี้น้องต้องนอนกับพ่อหมอปลาจริงๆแล้วนี่พ่อหมอปลาไปไล่ไปเก็บผักไว้คนป่วยกินยังไม่กลับมาเลย อุ้ยตายแล้วลูกเกือบแล้วไหมล่ะ ถึงห้านาทีหรือยังคะต้องหยอดตัวต่อไปแล้วเนี่ย มีแต่คนบอกว่าขอให้หนูหายไวๆคุณลดลดขอบคุณทุกคนคุณแอปเปิลแอปเปิลบอกว่าสงสารกอยขอให้น้องหายไวๆเดี๋ยวเราพ่อพ่อแม่แม่ในนี้เมตตาหนูด้วยนะคะ อ่านใครไม่ทันก็ต้อง ขอโทษด้วยนะคะคุณกันตพัฒน์สวัสดีค่ะ ให้ดาวมากันอีกเยอะแยะไปหมดเลยขอบคุณที่เมตตาให้ดาวเนี่ยอันนี้เป็นแผลเพราะน้องแบบจริงๆอะผิดที่ใช้ไมโครปอเฮ้ยอันนี้หนูจะหลุดเดี๋ยวนะลูก คุณศินีนาถศรีนงนุชขอบพระคุณที่เมตตาให้ดาวน้องห้าสิบดวงขอบคุณพี่ศินีนาถมากนะคะ น้องโดนคนใจร้ายเอาน้ำกรด สาดทั้งน้องและแม่เป็นอดีตเป็นอดีตอดีตแฟนของของพ่อน้องกอหญ้านะคะคือเลิกแล้วไม่ได้จบแล้วก็สาดกะให้เสียชีวิตพอเจอน้องเขากลับมาสาดให้เสียชีวิต โคตรใจร้ายอะ มีแต่คนว่าหายไวๆ คลื่นอาจจะไม่ดี แต่ว่าความเมตตาของทุกคนที่มีอ่ะ ได้รับหมดทุกคนเลยนะคะพ่อพ่อแม่แม่เอาไหมไม่รู้ก่อนไม่รู้ก่อนเร็วไม่รู้ก่อนไม่รู้ไม่รู้ให้พ่อดูก่อนเร็ว
เขาอ่ะคล้ายๆนอนอ่ะ เห็นไหม
หนู <laughs> เก่งมากค่ะทำไม่รู้ได้อะไม่รู้ก่อนเร็ว ว่างว่างตา ว่าง ไม่รู้ก่อนลูกแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ก่อนเร็วหนูไม่รู้ไม่รู้เร็ว ว่างไม่รู้ก่อนเร็วไม่รู้ก่อนไม่รู้ไม่รู้ก่อนเร็วไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ก่อนไม่รู้ ไม่รู้ก่อนใส่หัวให้พ่อดูเร็วหนู ไม่รู้ไม่รู้เร็ว ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> มันเก่งอะฮะว่า ไม่รู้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 ก่อน อุ้ย ไม่รู้ไม่รู้ก่อนเลยไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่างว่างตาไม่รู้ <laughs> ว่างไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้บอกพ่อเด้อไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ ว่างตาไม่รู้ไม่รู้ก่อนลูก ป้าตาไม่รู้เร็ว เดี๋ยว อ้วนต้วนตึ้งตึ้งตึ้ง <laughs> นี่ป่วยอยู่โรงพยาบาลนะป่วยนะลูก ป่วยอยู่โรงพยาบาลนะลูก อ้วนต้วน
ลูกหมูชอบเล่นกับพี่เจี๊ยบใช่ไหมคะ
อาเต้ไหมคะ อาเต้ไหมคะ
ตึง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 
ว้าย
ตึงตึง
ว้าย
หนึ่ง
สอง ไอ้วันต้วน อะไร อะไร ไม่เป็นไรค่ะ
อุ๊ย ทำไมอยู่กับน้องไม่เป็นเนี่ย เจ๊
อันนี้แผล เอาไหม เอาไหมคะ เอาไหมคะลูกหนู เอาไหมเอาไหมเอาไหม หาวใหม่เนี่ย เอาไหมเอาไหม
ต่อไปเราจะไม่ทำให้คุณลำบากอีกแล้วเราขอเราขอสัญญา
เอาไหมไม่เอาเอาไหม ไม่เอาเอาไหม ไม่เอา
คุณฟังเราหน่อย
เอาไหมลูกเอาไหม
คุณฟังเราหน่อย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เราจะไม่ให้คุณลำบากอีกแล้วเราให้สัญญา
ไม่เอาไม่เอา อ่าได้ได้
รู้ไหม
ไหมเอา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 ไหมเหลืองเลยเนี่ยแค่ไปปลายลูก เหลืองเลยแม่แม่เอาไหมคะ เอาไหม
แมนแมน
เอาไหม ไม่เอา
แมนแมนแมน
เอาไหม มันฉลาดอะ เอาไหมลูกเอาไหม เต็มเลยอะไม่เอาไม่เอา เอาไหมเอาแค่นี้ไหมเอาเอาไหมเอาไหมคะ เอาไหมแม่นะเช็ดเช็ดอ่ะติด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  อ่ะติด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 อ่าไวไวมากไม่เอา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 เอาไหมคะ เอาไหมลูกเอาไหมเอาไหม เอาไหมบอกแม่ก่อนเอาเปล่า เอาไหมไม่เอาก่อนไม่เอาไม่เอาก่อน ไม่เอา เอาเถอะ ไปเที่ยวจริงป่ะเที่ยวไหม
ยุ้ยเลย
ไปเที่ยวไปเที่ยว ชอบเที่ยวเหรอวะนะ
อันนี้ดีๆหลงไม่ไปไหนเลยเนี่ย
อภิบตาพริบตา
ผมมีหลานคนนึงไม่รู้จะไปไหนเลย
ไอ้นี่เขาก็เลี้ยงหลานผู้หญิงกับคนนึงเขาก็หลง
คนมันติด
อาจารย์เอ๋สวัสดีค่ะแม่แม่ก่อนแล้ว อาจารย์อาจารย์ เด็กเที่ยว เด็กขี้เที่ยว
จะไม่ได้ยกลังมาเลย
ทุจ้าก็เหนื่อยหัวเราะเลยอะทุจ้าทุจ้า อะทุจ้าทุจ้าลูกจ๋า
เอ้ย
เอามานี่นะ
อะทุจ้า
ไม่รู้พี่เขายกไปหลังรถตู้อะ
เขานึกว่าเราเอาไปแจกเราไม่ได้ไปแจก
แล้วไปเข้าตรงห้องไหน เราไม่ได้แจกนะ
ไม่ได้แจก
ไปบอกเขาบอกเขาไม่ได้แจก
ใครอ่ะ
คนเมื่อกี้นี่เขายกไปไหน
เขาเดินไปตรงไหน
อ๋อน่ามาตรงนี้มั้งคะสงสัยจะมาเข้าทางนี้ อะพริบตาพริบตากันแล้วคนเก่ง <laughs> อะยิ้มหวานโชว์หน่อยลูกค่ะอะทุจ้ากันแล้วเดี๋ยวแม่บอกเลยพริบตาพริบตาเอาเร็วทุจ้ากัน
อันไม่ค่อยงามนะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ไม่ต้องดูความงามแต่ดูรสชาติ
ทุจ้าทุจ้า ดูความคึกจะไปเที่ยว ไปเที่ยวปะลุกขึ้นพริบตาพริบตาอะทุกเที่ยวไปเที่ยวแล้วลุกขึ้น
ชวนไปเที่ยวรู้ด้วยนะ
ลุกขึ้นแล้วเด็กชอบเที่ยว อะเด็กชอบเที่ยวลุกขึ้นลุกขึ้น
จะลุก
อะลุกขึ้นลุกขึ้นลุก ทุจ้าก่อนอยากไปเที่ยวอะลุกขึ้นลุกขึ้นยกไหว้สวยๆก่อนทุจ้าทุจ้าเร็วแฉงตาไปเที่ยวละอะเร็ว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 
หัวเราะก็ไม่มีเสียง
อะเร็ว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  อะพริบตาพริบตา
เสียงมันออกตรงนี้หมด
อะตาอะตาอะตาอะพริบตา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 ไปเที่ยวละ
ส่วนนี้ก็ระวังยากนะ
ถ้ามีเสียงวิ่งกรีดกรารเลย
อืมวันนี้หัวเราะ
อะไรด้วย
เชียวอะทุจ้าทุจ้าก่อนเร็ว ว่างไปเที่ยวพริบตาพริบตาอ่ะแม่ไปเที่ยวแล้วนะคะเออนะ แต่แต่แต่ฟ้องฟ้องอะแต่แต่แต่พูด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 อะไรเยอะแยะ
เออมานี่หายาย
พูดอะไรเยอะแยะ เที่ยวเที่ยวลุกขึ้น
ไอ้นั่นเดี๋ยวให้ให้พี่เขานะไม่ได้แจกนะ
เอาเที่ยวเอาเที่ยว
ที่
ให้พี่เขา
เอาเที่ยวเอาเที่ยว
เข้ามา
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอารักแม่ไหม ไม่ละ ไม่สนไม่เอา มันเหนื่อยไม่ได้ ไม่เอา ไม่เอาไม่ ไอ้แสบไอ้แสบไอ้แสบแกล้งแม่ทำไม แกล้งแม่ทำไม แกล้งแม่ไม่เอาไม่เอา แกล้งแม่ทำไมแม่ไม่เล่นแม่ไม่เล่น ไม่เอาค่ะ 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 ไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอากัน ยังไงแน่ ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะไม่เล่นน้ำลายค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ โอ้ยเมาหัวไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอตัวแสบ สรุปอ้วนจะติดพ่ออย่างนี้เหรอคะ ฮะ
อืม
ฮะ จับโยนที่พ่อเล่นเลยพ่อก็นอนปวดหลัง ลูกก็จะนอนท่านี้เอาที่สบายใจนะคะ พริบตาพริบตา อพริบตาแล้วยิ้มเลยนอนข้างหลังพ่อตาตาเหรอลูกเหรอ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะคนเก่งยี่สิบเอ็ดปะยิ้มยิ้มเหรอลูกเหรอจะนอนซอกพ่อนี่ดูพ่อนอน พ่อก็มานอนหลับปวดหลังไอ้ตัวเล็กก็จะนอนเบียดพ่อ <laughs> อะไรคะลูกมีความสุขอยู่ใกล้พ่อปาเหรอนี่อ๋อนี่นี่นี่ไหนพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนลูกพ่อจ๋าอยู่ไหนอันนี้นี่นี่เอาพ่อจ๋าอยู่ไหนครับพริบตาให้ดูหน่อยค่ะ เนอะแม่อยู่ไหนลูกพริบตาพริบตาอาเก่งเอาพ่อจ๋าอยู่ไหนไหนพ่อจ๋าอยู่ไหนหันไปสิลูก พ่อจ๋าอยู่ไหนคะ พ่อจ๋าอยู่ไหนอะตะอะอยู่ไหนคะลูกจะนอนกับพ่อดูสิคนเนาะ นี่แหละเนาะพ่อลูก <laughs> พ่อพ่อเรียกสิ พ่อเรียกเฉยๆพ่อเรียก
ไอ้ลูกโม่
หัวขโมยสิ่ง เนอะพ่อกับแม่ทำงานก่อนนะคะไอ้ลูกมู
สวัสดีค่ะบ้านหมอปลาค่ะ
เอาพ่อพ่อเรียก
ไอ้ลูกโม่ เดี๋ยวพ่อกับแม่ทำงานก่อนลูก
แม่ อ่ะอ่ะ
นะ
อ่ะทหารด้วยกันอ่ะไอ้ลูกมู
อะไรนะ ไปว่าว่า
ไปทำงานก่อนนะ แม่ทำงานก่อนนะคะ
ย่าพ่อแม่ทำงานก่อนนะอยู่กับป้าย่าโอเค
ไปทำงานก่อนนะ
ครับ
โอเค
ไปไปไป
อ่ะลูกอุ้ย
นั่นไง
ทำไมอ่ะป้าหนูเดี๋ยวน้อง
อ่ะลูกมู
ชื่ออะไรอ่ะ
ไปทำงานแล้วลูกป้าพระอยู่ไหนพระพระ
ป้าไม่มีผีอันเนี้ย ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้พระ
ไม่ต้องใส่พระเหรอ
เออเออ
เออมาเร็ว
เออเออแล้วไงลูก
พระสยามเทวาธิ ความเรียกพ่อ อืมอืม ดูมือดูมือ เรียกแล้ว เรียก จับจับมือ อืม ตอน เรียกพ่อ เรียกพ่อเลย ผมเรียกพ่ออุยตายแล้วจับมือพ่อ อืมดู อ๋อพ่อหลุด ขึ้นใหม่ นี่ความจับมือพ่อ ติดมือขึ้นใหม่ หาหามือพ่อ เจอมือพ่อแล้ว นี่หามือพ่อ มีคนหามือพ่อมันนี่หามือพ่ออุยตายแล้ว ความติด พ่อไม่หลับไม่รู้เรื่องเลย ความหามือพ่อ หามือ โอ้ย จะติดอะไรขนาดนั้น จ้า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  จ้าจ้าจ้าทิ้งตัวตึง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 ทิ้งตัวทิ้งตัวทิ้งตัวจ้าจ้าจ้าทิ้งตัวทิ้งตัวทิ้งตัวอะทิ้งตัวอะทิ้งตัวอะ
เนี่ยคือ เธอนี่
ทิ้งตัวอะทิ้งตัวอะทิ้ง
ดูดู
จ้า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 พูดดังอะจับปูทิ้งตัวอะจ้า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 
ดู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 
อะทิ้งตัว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 
นั่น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 
จ้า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  ทิ้งตัวทิ้งตัวทิ้งตัว ทิ้งตัว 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 จ้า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  จ้าจ้าจ้า จ้า อะทิ้งตัวทิ้งตัว อะทิ้งตัวโอ๊ยโอ๊ยไม่ขึ้นไม่ขึ้นหนักจ้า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 ทิ้งตัว
อืม ตดหรือเปล่า
อะทิ้งตัวทิ้งตัว จ้าจ้าจ้า เอาไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมไม่ใช่
เดี๋ยวห้องน้ำ
อ๋อ
ดูนี่ดูนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหยิบแม่นะทิ้งตัวทิ้งตัวอาจารย์ตาตา อะทิ้งตัวทิ้งตัวอะทิ้งตัว
เนี่ยพ่ออยู่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะโดนบ่นแน่เลย
พ่ออยู่นี่เรียบร้อยมากแม่ดูก่อนแม่ไว้
โดนบ่น
อะทิ้งตัวจ้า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 
เธอ เธอสบายเกินไปไหมเธอ
จ้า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 อะลูกมาทิ้งตัวก่อนอะทิ้งทิ้งอะหนึ่ง
ไม่มีคนปะแต่มีขยะเต็มเลย
อะทิ้งตัวอะทิ้งตัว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 หนึ่ง
ไม่เอาแต่ว่า โอ้เข้าไปนั่ง
พี่น้องสวัสดีค่ะ